ซึ่งเป็นแพทย์ ได้นิมนต์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ไปเทศที่กรมแพทย์ทหารเรือ หลวงพ่อปาน ท่านเทศเรื่องนรกสวรรค์ การเห็นผี เห็นเทวดา พอเทศจบ หลวงพ่อปานท่านถามว่า เรื่องที่เทศมานี้ มีใครไม่เชื่อบ้าง คนอื่นเขานั่งกันเงียบ แต่หลวงพ่อยกมือสุดแขน หลวงพ่อกราบเรียนว่า ไม่เคยเห็น ต้องเห็นถึงจะเชื่อ หลวงพ่อปานเลยบอกคาถาให้บทหนึ่งสั้นๆสี่คำ ให้ทุกคนภาวนา เป็นที่อัศจรรย์มาก เพราะไม่ถึงสามนาที ทุกคนก็เห็นผีหมด เดินไปเดินมาในห้องประชุมนั่นแหละ หลวงพ่อปานท่านถามว่า อยากเห็นแบบนี้เป็นปกติไหม หลวงพ่อบอกว่า อยากเห็น หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ถ้าอยากเห็นจะสอนให้ แต่ต้องบวช ท่านเลยตกลงบวชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขณะนั้น มีอายุได้ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจจานุการ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เล็ก เกสโล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ถาวโร คำสั่งของพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวช มีท่านพระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจจานุการ หลวงพ่อปาน โสนันโท และหลวงพ่อเล็ก เกสโลเป็นคู่สวด ขณะเข้าบวช หลวงพ่อปาน ท่านบอกพระอุปัชฌาย์ว่า เจ้านี่หัวแข็งมาก ต้องเสกด้วยตะพดหนักหน่อย ท่านอุปัชฌาย์ท่านยิ้ม แล้วพูดว่า พระสามองค์นี้ไม่สึก อีกองค์ต้องสึกเพราะมีลูก เมื่อจะสึก ไม่ต้องเสียดายนะลูก เกษียณแล้วบวชใหม่ มีผลสมบูรณ์เหมือนกันกับสององค์นี้ พอครบสิบพรรษาต้องเข้าป่า เมื่อเข้าป่าแล้ว ห้ามออกมายุ่งกับชาวบ้าน จนกว่าจะตาย ด้วยจะพาพระและชาวบ้านที่อวดรู้ตกนรก จงไปตามทางของเธอ ท่านปาน ช่วยสอนวิชาเข้าป่าให้หนักหน่อย ท่านองค์นี้ จงเข้าป่าไปกับเขา แต่ห้ามอยู่ในป่าเป็นวัด เพราะเธอมีบริวารมาก ต้องอยู่สอนบริวารจนตาย พอครบยี่สิบพรรษา จงออกจากสำนักเดิม เธอจะได้ดี จงไปตามทางของเธอ ฉันบวชพระมามากแล้ว ไม่อิ่มใจ เท่าบวชพวกเธอเลย พระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพนผู้เป็นอุปัชฌาย์ ได้พยากรณ์พระภิกษุที่บวชในคราวนั้นไว้กับหลวงพ่อปาน ฝึกธุดงค์ เมื่อสมัยบวชใหม่ๆเข้ามาประมาณหนึ่งเดือน อารมณ์ของพระหนึ่งเดือนนี้ ความเป็นพระน้อยเต็มที นอกจากระวังพระธรรมวินัย เพราะว่าเห็นอะไรมันดีหมด เห็นทรัพย์สินต่างๆก็ดีหมด เห็นสาวๆก็สวยหมด ก็มาคิดในใจว่า ผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้กิเลสหด ถ้าอย่างนั้น ก็ลองปฏิบัติธุดงค์ จึงไปกราบเรียนถามหลวงพ่อปาน ท่านก็บอกว่า อยากจะปฏิบัติธุดงค์ ตามแบบฉบับ ในธรรมวิภาคปริเฉทสองจะทำได้ไหม ท่านบอกว่า ทำได้ ท่านถามว่า เธอต้องการอะไร หลวงพ่อฤาษีลิงดำตอบว่าที่ต้องการอันดับแรก คือเอกาสนิกังคะ หมายความว่า กินข้าวเวลาเดียว อันดับสอง เตจีวลิกังคะ ใช้ผ้าสามผืน เอาสองอย่างนี้ก่อน หลวงพ่อปานบอก ได้ ฉันจะขึ้นให้ แล้วท่านก็แนะนำการปฏิบัติธุดงค์ กินข้าวเวลาเดียวใช้ผ้าสามผืน เป็นอันว่า กินข้าวเวลาเดียวมาหนึ่งปี สังเกตดูกำลังจิตใจ ทั้งทั้งที่เจริญสมาธิกรรมฐานด้วย สมัยแรกก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธอย่างเดียว และใช้กำลังวิปัสสนาญาณบ้างก็ไม่มากนัก เวลาไปบิณฑบาตก็ว่า อิติปิโส ว่าเรื่อยไป จนกว่าจะกลับ นึกในใจนะ อย่างนี้ หนึ่งปีกิเลสไม่ตกเลย มองดูสาวๆก็ยังสวย มองดูเงินทองก็ยังมีค่า มองดูทุกสิ่งทุกอย่างท่าทางมันยังดีอยู่ ก็นึกในใจว่าการถือเอกา กินข้าวเวลาเดียว บางคนเขาก็ถือว่าเคร่งครัด มัธยัสถ์ แต่เนื้อแท้จริงแล้ว กิเลสยังท่วมหัวเหมือนเดิม ต่อมาเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า หลังจากนี้ไป เราจะไม่กินของคาว จะเรียกว่ากินเจ อะไรก็ตาม ที่มันเป็นของคาว เราไม่กิน นั่งกินร่วมวงกับพระธรรมดาธรรมดาไม่ได้แยกไปไหน เลือกกินแต่ของที่มันไม่มีคาว ไม่กินของคาวนี้ใช้เวลาสามปี ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตามเดิม ในที่สุด กิเลสก็ไม่ตก เลยมีความเข้าใจว่าการที่เราปฏิบัติทางกายแบบนี้ ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ท่านตรัสว่า มรรคผล ไม่ได้เกิดจากทางกาย มันเกิดจากทางใจ ต่อมาก็มีความรู้สึกทางใจว่า นี่เราคงไม่สามารถชนะกิเลสแน่ ถ้าไม่ชนะกิเลส เราจะอยู่ หรือเราจะสึก ในเมื่อเราออกพรรษาไปแล้ว ก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ว่า ถ้าเราอยู่ต่อไป เราก็ขาดจากงานที่เราเป็นอยู่ คือลูกจ้างเขา นี่เราลาเขามาเพียงไม่กี่เดือน เวลานี้มันก็ครบแล้ว ถ้าหากว่าเกินเวลาไป ถ้าเราสึกไป เขาก็ไม่จ้างเรา ถ้าเราจะอยู่ ถ้าอยู่ไม่ตลอด มันก็ไม่ดีเหมือนกัน เวลานี้กิเลสทุกอย่าง ก็ห้ำหั่นเรา เราไม่ได้ห้ำหั่นกิเลส ถ้าอย่างนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า เราสึกกันดีกว่า สึกไปหากิเลส อยู่กับกิเลสให้มันฉ่ำใจ ให้มันเบื่อกิเลส เพราะการเคล้าคลึงกับกิเลส ในเมื่อเราเบื่อกิเลส เราก็บวชใหม่ได้
ครับประวัติความเป็นมาของท่านนี่อลังการทีเดียวนะครับหลายๆท่านก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนะครับวันนี้รายการเราก็พาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวไปกราบนมัสการท่านมาแล้วได้รู้จักท่านมากขึ้นนะครับแต่ยังไม่จบนะครับ ในเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นเรามีอยู่ด้วยกันถึงสามตอนด้วยกันวันนี้ถือว่าผ่านพ้นไปเพียงแค่ตอนแรกภาคแรกเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลืออีกตั้งสองตอนนะที่ท่านผู้ชมจะต้องติดตามต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับอ่ะนะสารคดีดีๆอย่างนี้ประวัติความเป็นมาดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท จี เอ็ม Discovery มากๆนะครับโดยเฉพาะพี่อนบที่ให้มาเผยแพร่สู่สายตาประชาชนทั่วไปนะครับผมโดยเฉพาะผ่านทางช่องทางของเราคือช่องแปด ที ซี ที วี พูดได้ของเรานะครับใครที่อยากจะชี้แนะคำติชมหรือว่า ว่ามีวัดวาวัดวาอารามที่ไหนเกจิอาจารย์รูปใดให้เราไปเจาะลึกในประวัติความเป็นมาของท่าน ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาเรานะครับที่ สี่ห้าสาม ห้าแปดแปดห้า นะครับง่ายๆแค่นี้เนี่ย ก็ได้พูดคุยกันใน เอส เอ็ม เอส ด้วยแล้วก็มาประจำสัปดาห์นี้ประจำปีเนี้ย ประจำเดือนดีกว่าก็จะมีของรางวัลเป็นของที่ระลึกให้อีกนะสำหรับคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้นะครับอาจจะออกผ่านทางรายการจับกระแสพระอีกทีหนึ่ง นะวันนี้ได้เวลาพอดีนะแหม ถึงเวลาพอดีแล้วตอนนี้นะใกล้ๆจะหกโมงแล้วครับเตรียมตัวกันไปทำบุญตักบาตรบางคนไปทำงานทำการกันก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันอ่ะวันนี้รายการตำนานพระเกจิต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับพบกับรายการเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา หกนาฬิกาครึ่งชั่วโมงดีๆอย่างนี้พบกับผมวิทย์รัตนโกสินทร์ได้แน่นอนนะครับเช้าวันเสาร์และก็วันอาทิตย์สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ พี่เบนนี่ค่ะ พบกับรายการบ้านการ์ตูนและผมไทเกอร์จีมอนครับ ค่ะ เราทั้งสองคนจะมาพบกับน้องๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที พี่ไทเกอร์จิมอนมีอะไรมาสอนน้องๆ เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันครับน้องๆ ส่วนพี่เบนนี่ล่ะครับ พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับพี่โกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ ที ที ซี ที วีพูดได้ช่องแปดค่ะ เจอกันครับ บ๊ายบาย